ครับช่อง jame channel คือเก่าครับ มือนี้หัวยุ่งหยอง มารีวิว เครื่องเจาะดินนะครับเนาะ รีวิวเครื่องเจาะดิน นี่คือ ไล่ไปครับ ไอ หลุมที่เจาะนี่ เดี๋ยวจะมาเจาะหลุมแข็งๆให้นะครับเนาะหลุมนี่มันเป็นหมองไถแล้ว เดี๋ยวจะมาลองเจาะ เจาะหมองถนนบ้าง มันจะเข่าบ่นะครับเนาะ เอาเบิ้ง เบิ้งผมกำคันเร่งนะครับเนาะ ที่จริงคันเร่งมันจะกำท้ายคันเร่ง คันเร่งมันจะกำไม่ถึงสุดนะครับ ประมาณนี้ แต่ว่าผมกำแค่นิดหน่อยนะครับเนาะ ประมาณนี้ เอาลงด้วยกันนะครับ มาเบิ้งหลุม ลงไปได้บ่วะ ลึกบ่ ประมาณหัวเข่านะครับ ประมาณเพียงหัวเข่านะครับ ก็ดินแข็งก็เจาะได้นะครับแต่ระวัง ระดับเครื่องครับ ฟัน ก่อนผมจะดับเครื่องนะครับ อันนี้ผมดับแล้ว ก่อนผมจะดับเครื่องซื้อเทียผมจะเปิดโช้คขึ้น แล้วก็แยกน้ำมันก่อน อ่า แยกน้ำมัน บ่รู้ว่าผมเฮ็ดหยัง <laughs> แต่ว่ามันเทื่อเทื่อต่อไปมันติดง่ายนะครับ ครั้งต่อไปมันจะติดง่ายครับ แยกน้ำมัน แต่แยกถ้าแยกแรงเครื่องจะดับนะครับ ค่อยแยกเพราะพอเครื่องจะดับปุ๊บ เขาเปิดโช้คไว้แล้วเขาก็ปิดกุญแจ ปิดตรงนี้แป๊บ พอปิดแล้วพอเขามาสิมาสตาร์ทครั้งต่อไปนะครับ ก็ให้เขาเปิดโช้ค แล้วก็แยกน้ำมันนะครับ แยกน้ำมัน แยกน้ำมันไปเรื่อยๆนะครับ จะประมาณห้าหกเทื่อนะครับ ถึงสิบเทื่อนะครับ ถ้าเครื่องเย็นก็จะติดโดนจักหน่อยนะครับ พอแยกน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ก็เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์แล้วก็ ทำการดึงเบาๆก่อนนะครับ ให้น้ำมันไปเลี้ยงลูกสูบนะครับ ให้มันดูดไอ้น้ำมันเข้าไปในลูกสูบ พอดึงประมาณนี้แล้วก็ บัดนี้ก็กระตุกเพื่อ เพื่อที่จะให้มันติดนะครับ ครับ จะประมาณนี้ ก่อนจะดับกะ เวลาผมจะแยกน้ำมันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเบาตามเขาแยกน้ำมัน แล้วก็เปิดโช้คไว้ แล้วก็ ปิดนะครับ ประมาณนี้ ส่วนน้ำมันสองที่ ผมผสมจะผสมหนาจักหน่อยครับ ขวดก็ไอ้คลังถังเขาจะบอกว่ายี่สิบห้าต่อหนึ่ง แต่ของผม เอ่อน้ำมันสองที่ไดเกี่ยวนะครับ หนึ่งลิตร ผมจะใส่อยู่สี่ฝาสองที่ไดเกี่ยวนะครับสี่ฝานะครับ เพราะว่าผมเคยใส่เลื่อยเครื่องมาครับ มันก็ยังบ่ตายอยู่นะครับสองปี ลูกกะยังดีนะครับ นะครับ น้ำหนักเครื่องกะบ่หนักปานใด ส่วนปัญหาที่ติดก็คือ ปัญหาที่ติดเวลาเจาะก็คือ ใบไปถือหินนะครับ ไปถือหินแล้วมันจะสะบัดนะครับ จะเตะเฮาหรือว่าหากไม้กิ่งไม้นะครับ กับไอ้พวกแบบนี้นะครับ มามาอยู่แบบนี้นะครับ มันจะเจาะบ่เข้านะครับบ่ค่อยเข้านะครับเขาจะต้องเอาออก ให้เป็นใบหล่นๆแบบนี้นะครับ ตามที่เจาะมาปัญหาก็คือดินแฉะเกินไปนะครับ แฉะแฉะแฉะแห้งนะครับฝนตก แล้วล่ะก็ แฉะแห้งฝนตกบ่ได้แล้วก็ แต่ว่าส่วนดินที่ยังบ่เคยไถนะครับ จะสามารถ อ่าขุดเจาะได้ตลอดนะครับ มีน้ำก็เจาะได้นะครับ ถ้าดินที่เป็นไถแบบนี้เรามันจะเหนียวติดใบนะครับ แล้วก็เรื่อง เรื่องการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ อ่าน้ำมันสามลิตรนะครับ ผมซื้อแบบขวดมาสามขวดนะครับ เจาะได้แถวหนึ่งมีประมาณร้อยหก ร้อยหกสิบสี่หลุมนะครับ แถวหนึ่งมีอยู่สี่แถวนะครับ ใส่น้ำมันไป สามลิตร เหลืออยู่ประมาณ เอ่อ บ่ถึงครึ่งลิตรนะครับ ใช้เวลาเจาะแถวหนึ่ง แถวหนึ่งถ้าเจาะอย่างจริงจังนะครับ แบบเจาะแบบบ่พักเครื่องนะครับ ก็จะใช้เวลาอยู่ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่เราเร่งเครื่องนะครับ ถ้าเร่งเครื่องแบบเอาเป็นเอาตายเลยก็แบบบ่แม่นเอาเป็นเอาตายครับเร่งแบบเร่งแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องนะครับ ก็จะเร็วนะครับ กำลังคนก็ต้องถึงนะครับ ของผมก็เร่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องนะครับ ก็ค่อยๆเจาะไปนะครับ แต่ก็เจาะลงแค่ศอกหนึ่งนะครับ ที่เจาะตัวนี้เจาะให้เบิ่งคือเจาะจนเต็มใบเลยนะครับ ใบขนาดแปดนิ้วนะครับ ถ้าเป็นใบไอไอใบเจาะหัวเจาะขนาดสองนิ้ว สามนิ้ว สี่นิ้ว ห้านิ้ว หกนิ้ว ก็จะเจาะง่ายนะครับ ถ้ายิ่งใหญ่ก็จะยิ่งแพ้กำลังเครื่องนะครับ ผมก็เลยเลือกใบแปดนิ้วนะครับ กลางๆนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาสิบสองนิ้วนะครับ แต่สิบสองนิ้วก็ต้องเครื่องก็ต้องตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ลูกสูบก็ต้องเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ที่ได้มาทางร้านบอกว่าเป็นลูกสูบ เอ่อ ลูกสูบห้าสิบสองมิลนะครับ นะครับ แต่มันมีอีกบางร้านโฆษณาไปลูกสูบหก หกสิบสามมิลหรือประมาณนี้ก็จะ ก็จะเครื่องใหญ่ก็จะหนัก ผมก็เลยแบบเอาแบบราคากลางๆนะครับ สามพัน บาทนี่ก็หรูแล้วนะครับสำหรับผม เพราะว่าเครื่องยนต์มันบ่ได้พัง เพราะว่าเรามาใช้งานข้อกระละนะครับ ส่วนมากมันจะพังที่เขาร้านซ่อมก็คือผสมสองที่หน่อย โอโตลูปหน่อย และให้ได้ลูกสูบลายนะครับ กับเวลาเจาะเครื่องกระชากจังซี่ครับ เจาะถืกหินเร่งแห้งๆครับ มันจะเฮ็ดให้พวกไอ้คลัตช์ข้างในมันไหม้หรือว่าประมาณนี้นะครับ หลุดประมาณนี้ แต่ว่ามันก็บ่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ หลักๆเลยก็จะน้ำมันมีปัญหาแล้วก็สองที่นะครับ ตัวซ่อมบำรุงก็มีก็ลูกยางแยกน้ำมันตัวนี้จะซึกกับสายน้ำมันครับ จะมีประมาณนี้ก็ผ่าปั๊มนะครับรุ่นนี้ แต่ว่าก็กว่าจะซึกก็ผมคิดว่า สามพัน บาท ผมคิดว่าจะคุ้มอาจจะได้คุ้มเกือบจะคุ้มค่าแรงแล้วครับ เพราะว่าผมเคยจ้างคนขุดนะครับ เอ่อ ทั้งตกไปประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ แต่ค่าแรงบ่รวมค่ากินนะครับ ขุดไปประมาณนี่แหละครับ ประมาณหกร้อยหลุมนี่แหละครับ ประมาณคล้ายๆกันแหละครับ แต่ว่าคนขุดจะต้องใช้เวลาขุดนานขนาดครับ